ไอวิทย์เปิดมาวิทย์จะรับโกให้
ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยบอยดั้มซิ่งดินดวนครับ
แม่นซะด้วย
นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ
ครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เจ้าฟุตโซ่ครับหัวประดูครับ รหัสเครื่อง240ครับ ตัวนี้เป็น common rail ครับ
ไอ้เทน
นี่ครับ ตัวนี้เป็น common rail ครับ เสียงเทอร์โบโคตรหวานเลยครับ นี่ครับมาแล้วครับ เจ้าฟุตโซ่ครับหัวประดูครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง common rail ครับ สุดจัดเลยครับ
ไอ้คันนี้
อีก
ไอ้คันนี้ไม่ชอบตีท้ายอ่ะพี่
ปั้ง
ไอ้นี่พี่วะ ใส่ทีแดงไม่มีตีท้ายเลยทีหลัง
ไปแล้วครับนี่ครับ ฟุตโซ่ครับหัวประดูครับ เป็น
ขับเร็ว
คอมมันเร็วครับ ทูบจงเงินอยู่ไหน มีเงินไหม
กูวิ่งไม่ได้
เฮ้ยพี่บอย
คอมมันเร็วดิ
คันนี้มีอิวด้วย
เทอร์โบดิ
เออนั่นแหละเทอร์โบ ดังด้วย
ก็คันนี้แหละคอมมันเร็ว ปั๊มซ้ายอ่ะ
10 คัน10 กว่าคันอ่ะคุณพงบอก ใช้ตรงไหนมั่งไอ้มึงไม่ต้องถ่ายหรอกถ่ายสั่นนี่เฮีย
เออมึงไม่ต้องถ่ายอะไรเฮียโคตรสั่นอ้าว
ถ่ายอยู่งี้ดิ
ไอ้ชามันถ่ายคลิปโคตรสั้นอ่ะแล้วมันเขย่าโทรศัพท์อ่ะมันโคตรสั่นอ่ะแล้วส่งมาให้พี่อ่ะ
มึงควรใส่มึงอ่ะไอ้ชาบอ่ะ เอ้ย
อย่าดิ
เอ้ยสามชาดิ
อันนี้คันนี้ไม่มีแต่ร่มมีเฮีย
มีเหลือ อันนี้แหละสามชา
ครับก็สวัสดีครับ
หรือเปล่าวะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยบอยดั้มซิ่งดินดวนครับ
นี่รถไม่คัดไอ้สัตว์กูสามชา
วันนี้เราก็
คันนี้ไม่มีแต่ร่ม
มาดู6ล้อครับรถดำแต่งซิ่งแต่งสวยครับฟุตโซ่ครับ6
เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีแต่ลม
ทางรู้ได้เนี่ย
เครื่อง common rail ครับตัวนี้ครับ
มีแต่จากคันนู้นก็ไม่
เป็นเครื่อง
เฮ้ย
240ครับ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดดูหลุมนั่นดิ
เหลือติด ใจติดจังหวะ ยุบเลย ไว้ยุบเลยอ่ะไว้ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก
เฮ้ยเฮ้ย
ถอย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 
ติดแล้ว พูดวายุเลยให้หมดอะไรก็ได้ฉากเด่นเลย
เฮ้ยดูผัวเมียเฮ้ยดูผัวเมีย
ไอ้ผัวเมียไอ้ผัวเมีย
ครับก็ตัวนี้เป็นเครื่องคอมมันเร็วครับ240ครับ
ดูหน้าเองคอยดูเนอร์พี่ทัศน์น่าจะวิ่งด้วยแหละกะ
อันสีเขียวเมื่อกี้น่ะ
เออน่าจะวิ่งด้วยเลยน่าจะมาเติมเลย
นั่นแหละแฟน
นี่ครับแฝดสามครับหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ จกดำแล้วครับ ครับก็สวัสดีไปยังแฟนเพจรถดำแต่งซิ่งแต่งสวยด้วยครับ โอ้โหกระแทกท้ายโคตรลั่นเลยครับ นี่ครับ สุดจัดเลยครับงานนี้ครับ อะไรเป็นไร
ไม้ลูกชิ้นริมขาครับ
นี่ครับไปแล้วครับฟุตโซ่ครับหัวปลาดุกครับ ตัวนี้เป็นคอมมันเร็วครับเครื่อง240ครับ นี่ครับ มาเทอยู่โรงเรียนบ้านสารพีครับตำบลสี่เหลี่ยมครับ
พูดมากว่ะ
นี่ครับไปแล้วครับ เสียงเทอร์โบครับโคตรหวานเลยครับ